เป๊ะเป๊ะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับที่กับที่ ตลาดสี่แยกว่า ร้าน ร้านไอ้เสียแยกไอที่แล้วว่าเยกับมีคุณจำรัดแค่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือสองกับรถฮอนด้ารถ มอเตอร์ไซค์มือสอง เราก็เดินคุณจำรัดของรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าหน้า
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอเชิญพี่น้องที่มีความประสงค์ จะต้องการใจ ที่รถฮอนด้าเวฟ หรือว่าเป็นยามาฮ่าคือที่จะมีรถมอเตอร์ไซค์น้องมือสองเนาะแต่ก็มา มาสั้นห้ามาท่ามห้าได้อยู่ที่ทางติดกับร้านที่ยังไงที่ ที่ยังไงที่สาขาที่ยังนี่ โครงการตลาดตลาดที่ยัง พี่น้องมาตั้งของมาจบได้ราคาไม่แพงมาส่งของไม่แพงครับครับครับที่อื่นไม่แพงราคามาสอบถามได้ แต่ที่กามีจำนวนจำกัดวันนี้ขายไปต้องต้องรับกันเลยรถนี่ไม่กี่คันแต่ขายดีพี่น้องราคาไม่แพง พี่น้องมาสอบถามได้ก็มีน้องยาน้องยานั่น มาคุยกันได้ ราคาไม่แพง ถ้า พี่น้องมาเร็ว มาเร็วรถเร็วมาถึงตัวทับมากินก๋วยเตี๋ยวมาข้าวตลาดนัดที่เองแต่มาติดต่อธุระ ต่างๆได้ ธนาคารได้ทุกที เราว่าว่าคงได้รับความสนใจอันขอจากพี่น้องทุกท่านนะครับขอความร่วมมือ ขอความติดตามมาด้วยนะครับ เราไม่คุ้มเราคุณโลกเราการที่ ได้เร็วเรียกมา ครับ เดียว
อันนี้กับตัวตัว รถมือสองกับใคร ดาวดาวจะไม่ได้มา
ดาวเดี๋ยวเตะนี่คือรถดาว คือรถคือรถอย่างเดียวไม่มีดาว มีรถรถ รถอย่างเดียว ราคาไม่ไม่ไม่ คือรถคือรถราคาไม่ไม่ไม่มีดาว ที่เว็บเว็บคนนี้ก็ บอกบอกราคาเลยนี่จะเบอร์หน้าไหมกันนี้เบอร์หน้า เบอร์หน้าเบอร์หน้าปีนี้เขามาจองเดียวต้องกันเดียวราคาเบอร์หน้า คันนี้ก็เบอร์หน้า แต่ไปสอบตามราคาได้ครับที่อื่นเราเรานี่นี่ไม่ไม่ ไม่พิพลาดราคา ได้ไปต้องกันเลยวันนี้ต้องกันแล้ว เขามาถือไปต้องกันแล้ววันนี้ มีอย่างเดียวต้องกัน นาไหวมดเรามาจากทุกตอนเย็นนามดราคาไม่เป๊ะ
ครับครับที่บ้านว่าเย็ดนี่ครับบ้านว่าเย็ด ใกล้กับสี่แยกไอที ครับครับครับ อ่าสี่แยกที่ เอ่อจำหน่ายโทรศัพท์ครับจำหน่ายโทรศัพท์ บริการเติมเงิน เครือข่ายอัจฉริยะครบ ครอบคลุมสุดยอด ครับครับ ครับครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนครับขอขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ